Yo what's up เจอกันอีกแล้วครับผม นี่เราอยู่ที่ Garage Unique นะครับ จริงๆแล้วเรามาเอารถคันนู้นรถเซเลบนู่น คันสีแดง
รถเศษเหล็กครับ
รถลิง นะครับ แต่เราแอบมา ดูนิดหน่อย ในอู่พี่พลมีอะไรซุ่มอยู่บ้าง แต่ชอบคันนี้ เห็นตั้งแต่ที่งานวันนั้นโทคุยะก็คันนี้ป่ะ
ใช่คันนี้นะพี่
Civic นี่เหลืองทั้งคันอะ แต่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง Civic นะ นี่มันเป็น อารมณ์เหมือนตัวนอกป่ะ เย็ด หุ้มไว้หมดเลยอะ เนียนกริปบอกเลยคันนี้เนียนกริป อย่างเนียน พี่พลคันนี้มันเป็น Civic อะไรอะพี่
ก็มันเป็น Civic SIR ครับ
SIR เหรอ
ใช่ มันก็
ไหนขอสัมภาษณ์ซะเลย
อ๋อ คือคันนี้มันก็เป็น Civic SIR คือทำให้เป็น SIR
มันก็อารมณ์เหมือนตัวนอก
ก็คือเป็นตัวนอกใช่ใช่เป็นตัวนอก
อ๋อ ข้างในก็เป็นเหลืองหมดเงี้ยเหรอพี่
แล้วก็ ใช่เป็นภายในเหลืองหมดเลย ก็คือแต่พี่ห่อไว้หมดเลย
เจ็ด
เพราะบางทีแบบใคร
วัวมัน ฝุ่นใช่ไหม
เออมันแบบ
วันนั้นน่ะไปส่องอยู่
เดี๋ยวใครมาขยับอะไรอย่างเงี้ย
ไปส่องอยู่ที่งานโทฟุยะอยู่
เผื่อช่างเขาขยับเราก็จะได้ไม่เปื้อนไง
อ๋อ
เออมันก็มี
เบาะแพงนะพี่เบาะแพง
เออเดี๋ยวนี้
เบาะคู่เท่าไหร่ครับเนี่ยเคยได้ยินมาว่าแพง
เขาบอกว่า คู่หน้ากับแผงประตูแล้วก็เบาะหลังประมาณแสนปลายๆอ่ะ เออ เท้าแขนนี่ประมาณ
จริงๆมันคือเบาะเดิมติดรถ
เออที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเออใช่
ตัวนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่มีในไทย อ๋อ
เท้าแขนก็ประมาณ40,000กว่าบาท เออ
40,000 กว่าบาท
ไอ้เท้าแขนตรงกลางอ่ะเออ
ไอ้ตรงกลางน่ะนะ เชดโด
เท้าค้างเลยครับ
เออ
มีซันรูฟด้วย
เนี่ย แล้วก็หลังๆมันก็ เดิมๆล้อกระทะ เครื่อง B16
จริงๆมันก็คือถ้ามันออกจากโรงงานมันก็จะเป็นท่านี้เลยครับพี่
ใช่ใช่ใช่
เครื่อง B16
ใช่มีมูลรูป
แต่ตัวนี้ในไทยมันไม่มีใช่ไหม
คือให้คือ จริงๆอ่ะสามดอมันก็ถ้ารุ่นท็อปกว่านี้ถ้าพี่รู้มาไม่ผิดมันก็จะเป็นแบบว่าภายในตุ๊กแกอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นอีกอันนึง
อ๋อเออใช่ที่เขาชอบซื้อกันแต่ก่อน
ใช่ ใช่ใช่แต่
อ๋อ
ตุ๊กแกก็ยังราคาไม่เท่าภายในเหลืองนะตอนเนี้ยแต่ก็ขึ้นมาเหมือนกันคืออะไรสามดอมันขึ้นหมดเลยอ่ะ
โหดจัด
เออ
สีเหลืองนี่คือ
ใช่แล้วก็
ตัวโหดเลย
ใช่ก็กระจกมันก็เป็นกระจกชาทุกบาน
อ๋อ นี่คือพี่พลได้มาแบบ
แต่พี่
เดิมๆป่ะ
ซื้อมาคือรุ่นน้องเขาทำมาแล้ว
อืม
คือเราก็ซื้อราคาสูงหน่อยไม่แต่มันไม่ต้องมานั่ง
อ๋อ เออมานั่งหาของด้วยนะ
ทำไง มันยากเหมือนกันเนี่ยเออ
กลายเป็นรถแบบอย่างเงี้ยมูลค่าแบบ
อืม
พุ่งปี๊ด โคตรจับ กลายเป็นคนเล่นรถแบบอย่างนี้เยอะขึ้นนะพี่
ใช่เดี๋ยวนี้คนเล่นเยอะขึ้นคือจริงๆอ่ะพี่ก่อนพี่ซื้อพี่ก็ซื้อสามดอมาสัก3-4 คันแล้วนะแต่คือส่วนใหญ่ก็แต่งซิ่งแต่งใส่โป่งของเราเองอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า ครับ
เออแต่คันนี้เห็นแล้วก็แบบ พอดีรุ่นน้องเขาขายด้วยแหละเราก็เลยเขาก็ไม่เชิงขายหรอกเราก็ไปจีบจีบมา
อืม <laughs> ได้มาซะเลย
เออ
แพงไหมพี่แอบบอกได้ไหม
ก็ 400,000
โอ้โห
กลางๆครับ
ใช้ได้เลย แต่เก็บไว้นี่นะราคาน่าจะไปเรื่อยๆขออนุญาตเปิดดูนะพี่
ได้ได้ได้
ข้างในก็เดิมๆนะ
เนี่ยเสียงอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องมีเสียงของมัน
อ๋อนี่ ตัวแพงเลยนะครับ มุมไม่หมด เสียงมันก็จะไม่เหมือน
มันก็แบบว่าเออ
รถบ้านเราอ่ะพี่หรือว่ามัน
มันต้องมีเสียงอะ แบบว่ารถตัวนอกอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดเครื่อง
เก็บหมดปะเก็บหมดจริงๆ
เครื่องก็เดิมๆไม่มี B16A
อ๋อ B16
มันก็คือมันต้องเก็บให้เดิมหมดเลยไง
อ่า ยิ่งเดิมยิ่งดี
เออมันก็เดิมเนี่ยมันเดิมหมดเลยอะ
เนี่ยลิงไปสาย Honda ไหม นี่ก็คัน Honda อยู่นะแต่ก็ทำคันนี้ไม่เลิกกันนะ เป็นไงหารถูกใจไหมครับวันนี้
ฮอนด้า
ถูกใจครับ ชอบเลยครับ
ตอนนี้ Honda นี่มาแรงจริง
ดั่งใจ
ราคา3 ดอกกลายเป็นแพงขึ้นเฉยเลย
เนาะ
ของหายากไม่ใช่พี่
แต่จริงๆฮอนด้าก็ขึ้นหมดเลยนะแบบว่าพวก BC2 อะไรพวกเนี้ย
ไปหมดเลย
แบบว่ารถ 90น่ะมันก็ราคาก็ขึ้นเรื่อย
ช่วงปีนั้นนะ
กิฟเลยนะ
อารมณ์แบบรถแบบจอดเป็นโมเดลอะเก็บไว้อะ
ๆก็ไม่ค่อยกล้าขับ
ไม่ขับแล้วพี่
ก็ไม่ค่อยกล้าขับแต่ก็ขับบ้าง
สวยๆนี่ โคตรเนียนอะ โมเดล1:1อันนี้
เบาะต้องซีนเลยอะ
ไม่บางทีแบบช่างเขาขึ้น
เดี๋ยวมัน ขึ้นไป
ต้องขยับรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็กันไว้ก่อน
กันคนมาทำเป็นรอยนะครับฟงฝุ่นอยู่ในอู่
จะได้ไม่เปื้อน
นี่ ใครชอบ Honda บ้าง คอมเมนต์มาได้นะครับ แอบเข้ามาส่องได้นะครับที่ Garage Unique
อ๋อไม่ถ้าโซนิกเวย์มันเป็นไอ้สี
เอาแลมโบ